สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับพวกผมจะมานำเสนอเรื่องระบบนิเวศนะครับผม ครับสมาชิกก็มีดังนี้นะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายทัชพงศ์ศิลวรรณรหัสนักศึกษาหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม
สวัสดีครับผมนาย Watcharakit Nareesa รหัสหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรวัฒน์สันสมบัติรหัสนักศึกษาหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
ครับสำหรับโครงสร้างของระบบนิเวศครับ ระบบนิเวศมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่งก็คือองค์ประกอบทางชีวภาพ คือสิ่งมีชีวิต เช่น พืช สัตว์ และมนุษย์ โดยองค์ประกอบทางชีวภาพสามารถจำแนกออกเป็นสามระดับได้แก่ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิต สามารถสร้างเองได้ จากการสังเคราะห์แสงและแร่ธาตุสารอาหาร เช่น พืช สาหร่าย และแบคทีเรีย สอง ผู้บริโภคครับ คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างเองได้ ชีวิตอยู่ด้วยการกิน เช่น ผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ครับ สาม ก็คือผู้ย่อยสลาย เช่น รา แบคทีเรีย และจุลินทรีย์ สร้างสิ่งมีชีวิต ทำให้กลายเป็นแร่ธาตุสารอาหาร กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อและการหมุนของสสารภายในระบบนิเวศอีกด้วยครับ ครับสำหรับส่วนที่สองเรามาดูกันเลยว่า เป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะครับ ปัจจุบันของสิ่งแวดล้อมก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต จะประกอบด้วยอนินทรีย์สาร เช่นแร่ธาตุน้ำออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วก็อินทรีย์สารครับ จะประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันครับ สภาพแวดล้อมทางกายภาพครับ ประกอบด้วยอุณหภูมิ แสง ความชื้น และความเต็มไปด้วยเกี่ยวกับกลุ่ม พี เอช ต่างๆ
ครับต่อมานะครับก็จะเป็นประเภทของระบบนิเวศนะครับ ก็จะจำแนกออกเป็นสามประเภทนะครับผม ได้แก่หนึ่งนะครับ ระบบนิเวศบนบกนะครับ คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต อ่าบนภาคพื้นดินนะครับ โดยมีปัจจัยทางด้านอุณหภูมิอ่าปริมาณน้ำฝนนะครับ และพืชพันธุ์ที่เป็นอ่าหลักในการจำแนกระบบนิเวศต่างๆนะครับผม เช่นป่าดิบชื้นอ่าทุ่งหญ้าแล้วก็ทะเลทรายนะครับผม ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นอ่าระบบนิเวศน้ำนะครับผม คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอ่าในแหล่งน้ำต่างๆของโลกนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ ระบบนิเวศอ่าน้ำจืดนะครับ เช่น บึง ลำธาร และก็ทะเลสาบนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอ่าระบบนิเวศน้ำกร่อยนะครับ ก็เช่นบึงป่าชายเลนนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นระบบนิเวศน้ำเค็มนะครับ เช่น น้ำทะเลลึกอ่าแนวปะการังและชายฝั่งนะครับผม อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอ่าระบบนิเวศเมืองนะครับ คืออ่าระบบนิเวศที่ถูกสร้างโดยมนุษย์นะครับ เช่น เขตเมืองอ่าเขตพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับแล้วหรือว่าเขตพื้นที่การเกษตรนะครับผม โดยทั้งหมดนี้นะครับ โลกของเรานะครับ คือระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุด หรือเรียกได้ว่าอ่าชีวมณฑลนะครับผม ซึ่งประกอบขึ้นจากระบบนิเวศอ่าขนาดเล็กจำนวนมาก ที่ถูกเชื่อมโยงเข้าไว้ด้วยกันนะครับผม ผ่านความสัมพันธ์อันซับซ้อนดังนั้นนะครับ ในแต่ละพื้นที่ของโลก ด้วยสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่แตกต่างนะครับผม จึงอ่าก่อกำเนิดระบบนิเวศอันหลากหลายครับ ทั้งป่าไม้อ่าแม่น้ำทะเลสาบรวมถึง
การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับผม ห่วงโซ่อาหารนะครับ คือการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเป็นทอดๆ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการบริโภคต่อๆกันไปนะครับ จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคในห่วงโซ่อาหารประกอบด้วยทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายครับผมห่วงโซ่อาหารแบบผู้ล่านะครับ เป็นห่วงโซ่อาหารแบบจับกินเป็นลำดับขั้นนะครับ โดยเริ่มจากผู้ผลิตหรือพืชถูกกินโดยผู้บริโภคพืช จากนั้นผู้บริโภคพืชถูกกินต่อในผู้บริโภคสัตว์ และผู้บริโภคสัตว์ถูกกินโดยผู้บริโภคลำดับต่อๆไปนะครับ ดังนั้นการถ่ายทอดพลังงานในห่วงโซ่อาหารแบบนี้จึงประกอบด้วยผู้ล่าและเหยื่อครับผม
ครับสำหรับพีระมิดพลังงานครับ คือการแสดงปริมาณพลังงานของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นตอนของการบริโภคในห่วงโซ่อาหาร ซึ่งสามารถแสดงผลของการถ่ายทอดพลังงานภายในโซ่อาหาร ได้ชัดเจน โดยมีพีระมิดปริมาณพลังงานจะมีลักษณะแสดงเป็นพีระมิดฐานกว้างเสมอ ตามปริมาณพลังงานของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของการบริโภค ซึ่งมีค่าลดลงตามลำดับขั้นสูง หลังจากที่อธิบายพีระมิดพลังงานเสร็จนะครับ เรามาดูกันว่า ผู้ผลิตก็คือหญ้านะครับ ผู้บริโภคขั้นที่หนึ่งก็คือมีการมีกระต่ายในการ บริโภคหญ้าเพื่อดำรงชีวิต ต่อทอดไปด้วย งูครับเผื่องู งูก็จะมีการกิน กระต่ายหรือว่าบริโภค ต่อมาก็จะเป็นเหยี่ยวนะครับในการล่าของงู เป็นการกินต่อกันเป็นห่วงโซ่เป็นทอดๆ
พีระมิดมวลชีวภาพนะครับ คือการแสดงปริมาตรมวลรวมชีวภาพ หรือเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต ในแต่ละลำดับ ขั้นของการบริโภคในรูปแบบของน้ำหนักแห้งต่อหน่วยพื้นที่นะครับ ซึ่งพีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิต สามารถแสดงผลของการถ่ายทอดพลังงานภายในห่วงโซ่อาหารได้แม่นยำขึ้น ถึงแม้จำนวนมวล หรือมวลของสิ่งมีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาช่วงเวลาหรือฤดูกาลต่างๆ รวมไปถึงอัตราการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด
พีระมิด
ที่ไม่
จำนวนของสิ่งมีชีวิตนะครับ คือการแสดงจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิตตามลำดับขั้นของการบริโภค ในหนึ่งหน่วยพื้นที่นะครับ ซึ่งพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิตมักมีรูปลักษณ์ ต่างต่างจากพีระมิดฐานกว้างทั่วไปครับ เนื่องจาก จำนวนประชากรในระบบนิเวศ ไม่ได้คำนึงถึงมวลชีวภาพของสิ่งมีชีวิตทำให้เกิดพีระมิดกลับด้านในระบบนิเวศที่มีจำนวนของผู้ผลิตน้อย แต่มีชีวมวลขนาดใหญ่ครับผม ซึ่งสามารถรองรับผู้บริโภคจำนวนมากได้ หากในระบบนิเวศนะครับ มีห่วงโซ่อาหารหลายห่วงโซ่ สิ่งมีชีวิต สามารถเลือกกินได้หลากหลาย ดังนั้นห่วงโซ่อาหารครับ จึงมีความสัมพันธ์กันระหว่างห่วงโซ่อาหาร เราเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองครับผม สายใยอาหารนะครับ เป็นการ รวมห่วงโซ่อาหาร หลายห่วงโซ่เข้าด้วยกันนะครับผม โดยห่วงโซ่อาหารจะมีลักษณะเชื่อมโยงกัน เป็นใยแมงมุมนะครับ และการถ่ายทอดระ และการถ่ายทอดระหว่างสิ่ง มีชีวิต ไปได้หลายทาง จากภาพด้านซ้ายนะครับ จะเห็นได้ว่า จุดเริ่มต้นของสายใยอาหารนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากต้นไม้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นก็จะมีหนู มีกระต่าย แล้วก็มีแกะนะครับผม ซึ่งต่อมานะครับก็จะมี นกฮูกนะครับที่คอยกินหนูนะครับ แล้วก็จะมี หมาป่านะครับที่คอยกินแกะ หรือว่าหมาป่ามากินกระต่าย แล้วก็จะมี อันแมวป่านะครับผม กินกระต่ายได้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น งูนะครับ งูก็สามารถกินหนูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเหยี่ยวนะครับผมมากินงูอีกทีนึง และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสิงโตนะครับ สิงโตก็จะกินหมาป่าได้นะครับ
ครับหลังจากที่เพื่อนแต่ละคนครับ อธิบายเรื่องระบบนิเวศครับ วันนี้เราจะมาสรุปก็คือระบบนิเวศคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งสิ่งแวดล้อมทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตครับ โลกของสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นระบบนิเวศที่ขนาดใหญ่สุด และเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายที่สุด ระบบนิเวศที่เป็นมีชีวิต ก็จะบวกด้วยแหล่งที่อยู่ต่างๆ ที่เราอยู่อาศัย
ขอบคุณครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับ การนำเสนอของระบบนิเวศนะครับผมหวังว่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมครับก็ได้เวลานะครับผมสำหรับผม ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ